สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Slaughterhouse โรงเชือด เราจะได้รับบทบาทเป็นคุณนักสืบเอกชนได้ เราจะได้เราจะได้รับบทบาทเป็นคุณนักสืบเอกชนที่มาตามหาคนหายค่ะ เป็นนักสืบมาตามหาคนหายอีกแล้วเหรอ เราคงไม่ใช่คนร้ายซะเองอีกแล้วใช่ไหม ขออีกทีไม่ใช่ใช่ไหม ก็คงไม่ใช่ละมั้งมีแบบ อืม รถที่เหมือนรถตำรวจด้วยแต่ เข้าก่อนก็เอาเถอะนะ ก็คงจะไม่โดนอีกละมั้ง คราวนี้อาจจะเป็นนักสืบจริงๆก็ได้ แบบที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย โดนหลอกมาบ่อยเหลือเกิน สุดท้ายตัวเองเป็นคนร้ายเองเนี่ย เงียบฉี่ ฮัลโหล โดนเชือดไปแล้วเหรอคะ เงียบ โอเค สำหรับวันนี้ก็ เอ้า ยัง <laughs> โอ้ โอ้ย ทำไมมัน อืม อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว กลับมาปกติแล้ว มั้ง นี่เรียกว่าปกติได้หรือเปล่า มีสตามิน่าด้วย กดชิปเพื่อวิ่งแหละ อะไรอ่ะ น้ำมันปะ หรือเลือด หรืออะไร กลัวตอนอัดออกมาแล้วมันตะกุกตะกักจังเลยอ่ะ อุ๊ย อ๋อ เริ่มลื่นแล้ว งะ ลงเชือดจริงๆด้วย จะมีอะไรไล่ตามเราไหมเนี่ย อ๋อ โอเค มันเริ่มลื่นแล้ว ฮัลโหล ไม่ต้องตอบก็ได้นะ อันนี้ห้องน้ำเหรอ มีอยู่หลายห้องเลย โอ้ อย่างน้อยก็มีคนตุย รู้แล้วแน่ๆ มีคนตุย แล้วไฟฉายมันส่องมาทางนี้ เดี๋ยวแต่ว่าตรงนี้ก็มีประตู โอ้ เอิ่ม มีอะไรอีกอะ ไปได้ปะ ช่องแอร์ ก็ไม่ได้ อุ๊ย เฮ้ ตกใจหมด แล้ว อ๋อ อ๋อ มันเป็นทางลับ ซ่อนอยู่ข้างหลัง ไฟฉายเป็นตัวบอกจริงๆ โอ้โห อะไรก็ตามที่อยู่ที่นี่ อย่ากินผมเลยนะครับ ผมมันไม่อร่อยหรอก เนื้อของผมมันเนื้อใสๆครับ แบบว่ามันไม่อร่อยเลยสักนิดเดียว เข้าไม่ได้เนาะ เข้าไม่ได้ ไม่ได้ แต่ทำไมมันแบบมีเสียง อืม อ๋อ แบบหมุนลูกบิดแล้วเข้าไม่ได้ อ๋อ เท่านั้นเอง อะไร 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 เหมือนมีกระสอบอะไรอยู่บนเตียง จะมีสักห้องไหมที่เข้าได้ คงต้องไปทางนั้นนั่นแหละนะ อึ๊บ อืม ฟื้นสตามิน่าแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยเดินต่อ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่าน เอาละ ไป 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 เสียงอะไรอ่ะ เพลงเหรอ วิทยุ แล้วตะกี้เราเก็บเทปปะ หืม อะไรเนี่ย อีกคนนึงเหรอ คงไม่ใช่เราใช่ปะ รถคนละสีกันเนาะ โอ้ ต้องเป็นคนละช่วงเวลากันนั่นแหละ เพราะว่าไม่มีคนที่โดนทรมาน ไม่มีศพอยู่ตรงนั้น โอเค ตรง น่าจะเข้าไปตรงนั้นเลย ไม่มีกระสอบอยู่ตรงนี้ด้วย ไม่มี แทบไม่มีศพเลย ไม่มีเลือด ไม่มีอะไรเลย มันต้องนานมาก น่าจะยังไม่เกิดคนหายแล้วมั้ง ทำไมมันหนักๆ เดินไปต่อเหรอ รู้สึกหนักๆหน่วงๆจังเลยครับ อะไรอ่ะ โอ้ เจอลัทธิอีกแล้วเหรอคะ อุ๊ย ฮะ มีกุญแจมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เรากลับทันมะ กลับกันดีกว่ามั้ง แต่ไม่อนุมัติใช่ไหม ฮะ มีไม้กั้นอยู่ เห็นปะเขาไม่ให้เราไป งั้นเราก็กลับกันได้เลย แล้วกุญแจนี้เปิดประตูของบ้านไหนนะ จำได้ว่ามันมีห้องที่เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในด้วยนี่ เอ๊ะ โอเค ชัดเจน แต่คุณอยู่ห้องไหนนะครับ ห้องนี้ปะครับ หรือห้องนี้ โอ้ นี่ไง ห้องที่เหมือนมีอะไรอยู่ แฉลง มีคนอยู่ด้วย แล้วทำไมเขาไปอยู่ในนั้นน่ะ ตายแล้วหรือเปล่า หรือว่ายังไม่ตาย หรือตายแล้วมาหลอกมาหลอนกันเฉยๆ ไม่น่าเฉยนะ เดี๋ยวก่อน นายดูเทปแล้วนายยังต้องไปต่ออีกเหรอ โอ้ กล้องวิดีโองั้นเหรอ และแล้วก็ไม่มีใครเคยได้ยินเรื่องราวของพวกเขาอีกเลย ก็ดูเหมือนว่านักสืบเอกชนคนนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งในเหล่าผู้เสียหายที่หายตัวไปอีกคนหนึ่งด้วยเหมือนกัน ในฐานะเกมสยองขวัญก็อาจจะเพราะว่าช่วงนี้เราเจออะไรที่มันเป็นลัทธิมาเยอะจนอาจจะเริ่มด้านชาไปแล้ว แต่ว่าก็นั่นแหละนะ ที่คนหายตัวไปเพราะว่าเหมือนจะเกี่ยวข้องกันกับปีศาจหรือซาตาน อันนี้แค่คาดเดาเฉยๆ เพราะมันไม่มีข้อมูลอะไรที่เป็นตัวอักษรลายลักษณ์อะไรเล่าให้เราฟัง มีแค่เป็นภาพวิดีโอเท่านั้น ดูเหมือนว่าตอนแรกก่อนที่จะมีคนหายตัวไป ได้มีคนคนหนึ่งเข้ามาในโรงฆ่าสัตว์อันนี้ ซึ่งมันเป็นโรงฆ่าสัตว์ร้าง ไม่มีอะไรเลย บางทีเขาอาจจะมาเหมือนถ่ายวิดีโอล่าท้าผี และสุดท้ายเขาก็เจอวงเวทอัญเชิญปีศาจซาตานขึ้นมาจริงๆ แต่ว่าเขาไม่สามารถหนีมาได้ กลายเป็นเครื่องเซ่นไปด้วยเหมือนกัน เป็นเครื่องเซ่นแรก และจากนั้น และเพราะเขานั่นแหละที่ทำให้เกิดเหล่าผู้คนที่หายตัวไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็ต้องขออภัยที่ช่วงนี้อาจจะมีแต่คลิปสั้นๆ ลงมาบ่อยๆให้เห็นกัน เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการตัดคลิปที่มันเป็นเนื้อเรื่องยาวๆ และช่วงนี้เราก็มีโปรแกรมหนักแพลนเยอะ เรื่องเกมยาวเนี่ย <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกครั้ง ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปยาวๆเสร็จสักทีด้วย บ๊ายบาย